อ๋อมึงจะเอาอีกคนหนึ่งใช่ไหมได้ ขึ้นมา เขาขอต่ออีกหนึ่งคน กูจะดูตรรกะว่าพอกันไหม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พูดมา
สวัสดีครับอาจารย์ คืออาจารย์ไม่เหมือนเดิมไงไม่เหมือนเดิมตอนแรกๆอ่ะ
พูดเลย พูดเลยพูดเลย
แรกๆอาจารย์บอกว่า
พูดมา
ขายของหนี้หมดแล้วอาจารย์จะไปบวชเลยใช่ไหม แล้ว ตอนนี้คือ
คืออะไร
อะไรอ่ะ
แล้วมึงรู้ไหมทำไมกูไปบวชไม่ได้
ยังหนี้อาจารย์ยังไม่หมดเหรอ
มึงรู้ไหมว่าทำไมกูไปบวชไม่ได้
ครับอ่ะว่า
มึงรู้ไหมล่ะ
อาจารย์บอกมีคดีเหรอ
รู้ใช่ไหม
อ้าวแล้วผมถามว่าถ้าสมมุติว่าคดีจบอาจารย์บวชไหมอ่ะ
กูก็ต้องบวชสิ
บวชนะ โอเคผมอยากรู้ไง เพราะว่าคือเป้าหมายอาจารย์เปลี่ยนไปไงพอเปลี่ยนไป
เป้าหมายกูเปลี่ยนตอนไหนตอบก่อนกูเปลี่ยนเป้าหมายตอนไหนมีวันไหนที่กูประกาศว่านับจากบัดนี้เป็นต้นไปไม่บวชแล้วมีตอนไหนที่กูพูดคำนี้
พอมีคดี ไม่ใช่ คือสมัยก่อนอาจารย์ขายเสื้อเนี่ยขายเสื้อใช่ไหมอาจารย์จะบอกว่าขายแค่พอใช้หนี้พออยู่พอกินพอขายเท่านี้พอนะไม่ขายมากกว่านี้ เข้าใจไหมเดี๋ยวนี้คือว่า อาจารย์แบบว่า เปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองอ่ะเข้าใจไหมคนเขาก็เลยถามว่า คือ อาจารย์ไม่เหมือนเดิม
ไม่ได้ยินรอแป๊บหนึ่ง
มัน
เอาต้นไม้ขึ้น แป๊บหนึ่ง ค้างไหม
ไม่ค้างครับ
โอเค เอาใหม่เมื่อกี้พูดใหม่ไม่ได้ยิน
คือสมัยแรกๆใช่ไหมอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์ขายเสื้อเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าคือวันเนี้ยขายเท่านี้พอนะขายแค่พอใช้พอ พอใช้หนี้พออะไรเงี้ยคือตอนเนี้ย มันก็ไม่เหมือนเดิมไงคือเป้าหมายของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนไปเข้าใจไหม
เป้าหมายอะไรเป้าหมายอะไร
คือสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ย คืออาจารย์เคยพูดไว้อีกแบบหนึ่งแต่วันเนี้ยมันมาอีกแบบหนึ่ง
เป้าหมายอะไรมึงรู้เป้าหมายกูอย่างชัดเจน
คนเขาก็เลยถาม คือคนสงสัยก็เลยถามไงอาจารย์
มึงรู้เป้าหมายกูอย่างชัดเจนไหมว่าเป้าหมายกูทำอะไรบ้าง ตอบก่อนรู้ชัดไหม
คือเป้าหมายอาจารย์ แรกๆอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์อ่ะสอนทำบ้างอ่ะ แล้วก็ตั้งคือแรกๆที่ผมฟังเลยน่ะคือผมก็ไม่ได้ดูอาจารย์บ่อยอะแต่ก็คือ
ไม่ได้ดูอะไรฟังนะคำพูดหนึ่งคำแล้วไม่ได้ดูอาจารย์บ่อยต่อ
แต่คือมันก็เลื่อนแล้วมันก็เห็นคือที่อาจารย์พูดไว้ว่า
ฟังต่อนะเลื่อนแล้วก็เห็นต่อ
เดี๋ยว ก็คืออาจารย์เคยพูดไว้ว่าเดี๋ยวนี่หมดก็ไปบวชใช่ไหมวันนี้มาบอกมีคดี คนเขาก็เลยแบบว่า เอ้ยทำไมไม่บวชสักทีไม่บวชสักทีวันนี้บอกมีคดีก็ไม่เป็นไร
คนเขาก็เลยไม่บวชสักทีหรือมึงบอกว่าไม่บวชสักที
ไม่ใช่เขาก็พูดกันทั่วอาจารย์
ใครพูดกันทั่ว
คือไม่ได้มีผมคนเดียว ก็เอาอาจารย์มันไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกเข้าใจไหม
ก็นั่นไงคนประเภทพวกมึงรู้ไหมว่า
แต่คืออาจารย์เคยพูดเอาไว้เข้าใจไหม
ทำไมกูถึงไม่บวชนี่ไงกูถามมึงมึงรู้จริงๆไหม
ก็นี่ไงผมก็เลยถามไงว่าถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีคดีแล้วถ้าคดีจบอาจารย์บวชไหมก็ผมก็อยากรู้อาจารย์บอกบวชก็บวชโอเคก็รอดูกันแค่นั้น
แค่นี้เลย แต่มึงตามมาค่อนแขวกูตามมาด่ากูเมื่อไหร่จะบวชจะบวชกี่โมง
เออ ผมไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้แฝะไม่ได้ด่าไม่ด่าไม่มีด่าอาจารย์ไม่มีด่าเลย
มึงค่อนแขวกูตลอดเวลาจะบวชตอนไหนทำไมไม่รักษาคำพูด
อ้าว ผมก็อยากรู้ผมก็ถามผมไม่ได้ด่า
มึงพูดว่าทำไมไม่รักษาคำพูด
ใช่ไหม อ้าวก็อาจารย์พูดไว้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมพอมันไม่เหมือนเดิม
อ้าว แล้วมึงรู้เหตุผลไหมว่าทำไมบวชไม่ได้
เราก็มาถาม ก็นี่ไงผมก็ฟัง ก็อาจารย์บอกเดี๋ยวอาจารย์บวชพอคดีจบก็โอเคผมไม่ได้ว่าอะไร
รู้ไหม รู้ไหมว่าทำไมบวชไม่ได้ตอบก่อน
ฮะ
รู้ไหมว่าทำไมบวชไม่ได้
ก็อาจารย์บอกมีคดีไม่ใช่เหรอ
นั่นไงมึงรู้ ทำไมมึงรู้แล้วมึงยังตามค่อนแขวกูอีก
อ่า ก็เพิ่งรู้เนี่ย
มันจะเพิ่งรู้ได้ยังไงเมื่อกี้กูถามมึง
ผมเพิ่งรู้ก็เขาก็เนี่ยเขาแท็กผมในห้องเนี่ย
กูยังไม่ได้บอกเลย ไม่จริง
เอออาจารย์มีคดี
มึงรู้มาก่อนแล้วเพราะมึงพิมพ์ตั้งแต่ในกลุ่มแล้วว่าก่อนขึ้นอารมณ์ก่อนขึ้นไลฟ์ที่สาม
ในกลุ่มไหนอาจารย์ไม่มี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 ในกลุ่มไม่มีในกลุ่ม
มึงตอแหล
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีทางที่มึงจะไม่รู้ว่ากูติดคดี
เอาจริง ตายแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีครับไม่เคยเข้ากลุ่มไหน
มึงจะไม่รู้ได้ยังไงข่าวออกทั่วประเทศ
ก็ผมไม่ได้ดูทีวีก็ผมเดี๋ยวนี้มัน
ตอแหล คนที่บอกว่าไม่รู้ว่ากูโดนคดีคือตอแหล ตอแหลเลยไม่ใช่เรื่องจริง
เอาละอันนี้อาจารย์บอกผมตอแหลแล้วก็ผมไม่รู้
มึงรู้ ถูกต้องก็มึงตอแหลจริงๆมึงรู้แต่มึงบอกไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้จริง
ไม่มีไม่รู้มึงรู้
อาจารย์ ก็เนี่ยรู้แล้วอ่ะคนอื่นเขาก็รู้พร้อมผมเนี่ยว่าอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พูดตรงนี้แล้วว่าเดี๋ยวคดีจบคืออาจารย์บวชแน่นอน 100%อ่ะโอเคจบ
ไม่มีใครเขารู้พร้อมมึง คนในกลุ่มนี้เขารู้กันหมดว่ากูติดคดี
ก็จบไม่ได้อะไรต่อ
เขารู้กันหมดแล้วมึงบอกกูว่าเจตจำนงแรกกู ไลฟ์สดขายเสื้อเพื่อยังอัตภาพในปัจจุบันและ มึงลืมคำว่าและ
เรื่องจริงไหมอาจารย์เคยพูดจริงไหม
ฟังและยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมกับการปฏิบัติธรรมและการสอนธรรมะ
อ่ะครับครับ
มึงไม่รู้เจตจำนงกู
ครับครับ
บ้านกูแหกตาดูกูหาเงินมาทำบ้าน
ครับ
เพื่ออะไร เอื้อเฟื้อต่อผู้ปฏิบัติธรรม กูเปิดบ้านรับคนทุกวันเสาร์อาทิตย์เพื่อมาฝึกปฏิบัติธรรม เงินนี้เงินใครเงินกูขายของไม่ใช่เงินบริจาคกูลงทุนเป็นล้านในการทำบ้าน กูทำห้องน้ำ3 ห้อง ลงทุนไป300,000มึงจ่ายให้กูไหมล่ะถ้ากูไม่ขายของ
ไม่ใช่คืออันเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าอาจารย์จะซื้ออะไรจะทำอะไร
ก็นี่ไงปัญหาคือมึงไม่รู้
คืออันนั้นมันเรื่องของอาจารย์มันชีวิตของอาจารย์แต่คืออาจารย์เคยพูดเลยว่าอาจารย์จะต้องการแค่นี้นะชีวิตต้องการแค่นี้นะพอถึงเป้าหมายปุ๊บโอเคใช้หนี้ปุ๊บไปเลย
แล้วถึงเป้าหมายหรือยัง
คือเข้าใจไหม อ้าวเราไม่ถึงตรงไหนก็อาจารย์สร้างหนี้จ้างสร้างหนี้เพิ่มอาจารย์ซื้อเพิ่มมันจะหมดได้ไงนี่
กูสร้างหนี้ตอนไหน
เอาถ้าสมมุติอาจารย์ซื้อของมาเนี่ยอย่างอาจารย์มาพูดว่าคนนั้นบริจาคแล้วอาจารย์สอนคนอื่นเขาอาจารย์ไม่รับได้นะเข้าใจไหม ของบางอย่างบางทีไม่ใช่ว่าไอ้คนให้มากูต้องรับหมดเลย
ก็กูไม่รับ เอ้ย แล้วกูรับบริจาคตอนไหน
ไม่ใช่หมายถึงของบางอย่างอย่างคนมาไลฟ์สดปุ๊บคือบางทีอ่ะมันดูไม่ดีเหมือนกับว่าอาจารย์อยากได้อันนี้นะแต่คนที่เขามาเนี่ยบางคนเขาพอ support อาจารย์ได้แต่อาจารย์พูดมาแล้วเอ่ยมาแล้วคือมันก็เหมือนมัดมือชกปะอย่างเจนนี่อย่างเงี้ย
กูขอใคร
เข้าใจไหม
กูขอใครอ่ะเอ่ยชื่อมา
อย่างเจนนี่เนี่ยเจนนี่มีกระแส อาจารย์ก็เอ้ยกูไม่มีเงินจ้างเนี่ยก็เหมือนมัดมือชกเขาถ้าเขาไม่ให้มาไลฟ์ให้อาจารย์มันก็ดูไม่ดีเข้าใจไหม
แล้วเขาให้กูฟรีไหม
อ้าวก็อาจารย์พูดมาแล้วมันก็ต้องให้สิ
มึงรู้ได้ไงว่าเขาให้กูฟรี
ถูกไหม อาจารย์พูดเป็นคนพูดผมไม่ได้พูดนี่อาจารย์เป็นคนพูด
ว่ากูพูดแล้วเขาให้ฟรีไหมเนี่ยกูถามมึงไง
เข้าใจไหม นะ ก็ผมไม่รู้ก็อาจารย์บอกแต่อาจารย์เป็นคนพูดว่าอาจารย์ไม่มีตังค์จ้างนะแต่คืออาจารย์จะให้น้ำใจเขาให้เป็นน้ำพริกอะไรของอาจารย์อ่ะที่อาจารย์บอกอ่ะ
ก็มึงไม่รู้แล้วจะบอกว่ากูมัดมือชกได้ยังไง มึงรู้ได้ยังไง
คือเขาไม่ได้อยากได้หรอกน้ำพริกอะเชื่อผมเชื่อเหลือเกินแต่ก็คือว่า
มึงรู้ได้ยังไงว่ากูให้สินน้ำใจ
อ้าว ก็ผมไม่รู้ก็อาจารย์พูดอยู่เนี่ย
ก็ใช่ไงก็มึงบอกว่ากูมัดมือชกถ้ามัดมือชกแปลว่ากูต้องไม่จ่ายสิ กูไปไลฟ์สดกับเจนนี่
ไม่ใช่คืออาจารย์เนี่ยคำพูดที่อาจารย์พูดเนี่ย
มึงฟัง
คือมันดูเป็นการมัดมือชกเขาเอาฟังเอา
กูไปไลฟ์สดกับเจนนี่ กูจ่ายตังตามที่เขาเรียกทุกบาททุกสตางค์ กูไปไลฟ์สดกับคุณกันจอมพลังกูจ่ายตังเขาทุกบาททุกสตางค์ กูต้องเสียอะไรกูจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ แม้แต่เขาจะให้ฟรีกูก็บอกว่ากูไม่เอากูจะจ่ายตังค์ อะไรคือมัดมือชก
ไม่ใช่ว่าวันเนี้ยผมถามหน่อยอาจารย์โดนใครฟ้อง ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริง
กูพูดไม่ได้เพราะถ้ากูพูดเขาจะฟ้องกู
พูดอ้อมๆก็ได้อาจารย์อ้อมๆอ้อม
ไม่มึงไปหาข้อมูลในข่าวมีเยอะแยะมึงพิมพ์ใน
ๆไม่ใช่เผื่
Google ก็เจอ
อผมจะบอกให้เผื่อเขาอาจจะแบบว่า
มึงพิมพ์ใน Google มึงก็เจอ
อยากจะถอนฟ้องเพื่อให้อาจารย์ไปบวชแบบว่าได้บุญไงเข้าใจไหม
มึงไปทำให้กูหน่อยไปดูใน Google ถ้ามึงมีปัญญาทำ มึงเป็นใครโนเนมมากคนระดับบิ๊กๆของประเทศไปคุยยังคุยไม่ได้ มึง
ไม่ใช่หมายถึงไงเขาอาจจะแบบว่า
หลายอย่างกูทำมึงอยู่เฉยๆมึงไม่ได้มี power อะไรเลยในสังคมนี้ ระดับคุณเป๊กสัญชัย
เอาอีก
มึงรู้จักคุณเป๊กสัญชัยไหมเส้นสายใหญ่โตขนาดไหนยังทำไม่ได้เลย และมีอีกหลายคนระดับผู้พิพากษาระดับคนดังระดับอะไรเขาคุยให้กูกันหมด มึงไม่รู้อะไรไม่ต้องพูด
ไม่ใช่แต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอาจารย์แบบว่าถ้าสมมติว่าไม่มีคดีอาจารย์จะไปบวชนะเออเขาอาจจะอยาก
เขาจะไม่รู้ได้ยังไง
เฮ้ยวันนี้กู ถอนหน่อยเว้ยเพื่อจะให้อาจารย์ไปบวชเพื่อได้บุญเว้ย
มึงเด็กกระโปโลมากมึงรู้ไหมเนี่ย
อ้าวอาจารย์
การที่มึงพูดแบบเนี้ยมึงดูโง่มาก
ไม่ใช่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้ผมขึ้นมาพูดอาจารย์อย่าแบบว่าคนอื่นคนที่ความคิดแบบว่าไม่ตรงกับอาจารย์แต่
พฤติกรรมมึงที่มึงทำเนี่ยมันดูโง่
อาจารย์เป็นคนพูดเองผมก็แค่มาถามมาทักท้วงที่อาจารย์พูด
มึ งฟังกูนะ กูอยู่ตรงนี้กูรู้จักคนเยอะ แล้วทุกวิธีทางในการที่กูพยายามทำให้ตัวเองบวชกูทำทุกอย่าง กูโดนฟ้องร้องหมิ่นประมาทมหาเถรสมาคมเป็นคดีอาญาแผ่นดิน เพราะว่าดูถูกเหยียดหยามมหาเถระกูท้องโดนฟ้องเรื่องนี้ ดังเป็นผู้แตกทุกช่องลงหมด กูวิ่งเข้าไปกราบมหาเถรสมาคมกราบสมเด็จเข้าหาผู้ใหญ่ทุกคนที่เท่าที่กูจะสามารถทำได้ ขอแม้กระทั่งเข้าไปกราบสมเด็จพระสังฆราชชี้แจงกับพระมหาเถระผู้ใหญ่ สำนักพุทธระดับรองผอ. กูก็รู้จักกูคุยหมด ไม่ใช่กูไม่ทำมึงกูพยายามทำทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ถอน มึงอย่าคิดว่ากูไม่พยายามอะไร
ไม่ใช่แล้วอาจารย์บอกว่านี่อาจารย์บอกว่า อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะอ้าวแล้วทำไมอาจารย์ถึงโดนฟ้องอ่ะ อาจารย์ไปยุ่งเรื่องของเขาหรือเปล่า
มึงเป็นคนแถไถเลื่อยเปื่อยไร้สาระมาก
อ้าว ก็เนี่ยอาจารย์เพิ่งพูดเมื่อกี้เองอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาอย่าไปสารแนอะไรของอาจารย์เนี่ย
กูไม่ได้พูดเรื่องคนอื่น
ผมก็ถามว่าทำไมเขาถึงฟ้องอาจารย์
มึงฟังกูนะ สิ่งที่กูโดนฟ้องร้อง มันไม่ใช่การฟ้องมันเป็นการกล่าวโทษ กูพูดถึงเรื่องธรรมวินัย แล้วไปกระทบกระเทือนกับมหาเถรสมาคม ซึ่งมันต้องกระเทือนเพราะกูพูดตามธรรม แต่เขาไม่เห็นด้วยเขาจึงกล่าวโทษ การกล่าวโทษใครจะกล่าวโทษก็ได้ แต่คนที่เป็นเจ้าทุกข์จริงๆคือมหาเถรสมาคม แต่มหาเถรสมาคมไม่ทำอะไร คือหมายความว่าต้องเรื่องกระบวนการมันต้องไปถึงที่สุดถึงจะยุติบทบาทได้คนที่ฟ้องร้องกูง่ายๆคนที่กล่าวโทษกูไม่มีสิทธิ์ในการทำเรื่องนี้เพราะคนที่ได้รับทุกข์จริงๆคือมหาเถระพูดง่ายๆคนสารแหน่ไม่ใช่กู แต่เป็นคนที่กล่าวโทษต่างหาก เข้าใจใหม่นะ
โอเคอย่างนี้อาจารย์ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ากฎหมายมัน
กูไม่กลัว
ใช่ไงแต่
มึง กูไม่ได้กลัว คนที่วุ่นวายกับกูไม่ใช่กูแต่เป็นมึง เข้าใจหรือยัง
อ้าวอาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์เคยพูดไว้
เรื่องบวช เป็นเรื่องของ
ไม่ใช่อาจารย์บอกว่าผมมายุ่งผมยุ่งจริงก็อาจารย์เคยพูดไว้ แต่มันไม่ตรงผมก็มาถาม
ว่า
ผมก็อยากรู้
กูเคยพูดว่าอะไร
แล้วผมอยากรู้ว่าผมผิดเหรอก็อาจารย์ไลฟ์สด
แล้ว
อ่ะ ก็มันไม่ตรงที่อาจารย์พูดไงก็ผมก็แค่อยากรู้ผมไม่ได้
อะไรที่กูพูดแล้วไม่ตรงกับที่กูพูด
ว่าอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ไม่ดีนะอาจารย์แค่ผมอยากรู้ที่อาจารย์เคยพูดไว้
อะไรที่กูพูดแล้วไม่ตรงอะไรที่กูพูดแล้วไม่ตรงกับที่กูพูด
มันเคยพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะวนอาจารย์ผมพูดไปแล้ว
แล้วกูแก้ไปหรือยังว่าทำไมกูถึง
มันก็ แต่วันนี้ก็คือรู้แล้วคือเป้าหมายวันนี้รู้แล้วว่า
แล้วทำไม ก็นี่ไงมึงยังกลับมาที่เดิมเนี่ย
คดีจบ ก็บวช
ก็ในเมื่อมึงเข้าใจแล้วมึงต้องหยุดเรื่องนั้นแล้วสิ ทำไมมึงยังไม่หยุดมึงก็ยังพูดว่าทำไมกูถึงพูดไม่ตรงกับที่พูด ทำไมมึงยังพูดคำนี้อีกมึงต้องล้างคำนี้แล้วสิ ถูกต้องหรือเปล่า ก็กูไปบวชไม่ได้เพราะติดคดีคนมีคดีบวชไม่ได้ แล้วเป็นคดีอาญาด้วย ตามพระวินัย ถ้ากูไม่รักษาพระวินัยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มาด่ากูไอ้คนหนีคดี มึงมีคดีอยู่มึงหนีได้ยังไงมึงไปบวชได้ยังไง ใช่หรือเปล่า
โอเคครับ ครับครับครับเอาวันนี้ก็คือก็รู้ละแล้วก็เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปคือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็แค่อยากรู้ก็แค่นั้นเป้าหมายผมก็แค่นี้
นั่นน่ะสิแล้วมึงมารอดูทำไมคำถาม
อ่า เอ้า
เอาตอบกูให้ได้
คืออะไรอันนี้คืออะไร
มึงรอดูทำไม
เอ้าผมก็อยากรู้ว่าเอออาจารย์จะแบบว่าทำตามที่ตัวเองพูดไหมก็แค่นี้เห็น
แล้วมันมีผลอะไรกับมึง
ไม่ได้มีผลอะไรก็มีผลต่อตัวอาจารย์ไง
ก็นั่นน่ะสิแล้วมึงจะมารอดูทำไมในเมื่อไม่มีผลอะไรกับชีวิตมึงรอดูทำไม
เอาแล้วคนที่เขาดูเขาดูกันทำไมอะ
กูอยากรู้เหตุผล ก็นั่นน่ะสิกูคนอื่นเขาไม่ได้ดูไงมึงอยากดูทำไม
ไม่ใช่เขาก็ดูเหมือนกัน
ใคร
นี่ก็ดูกันอยู่เนี่ย5,000คน
พวกนี้เขารู้ว่ากูไม่บวชเพราะอะไรเขารู้หมดแล้วบางคนถึงขั้นพูดว่า
แล้วเขาดูกันทำไมอะ ผมรู้แล้วผมรู้แล้วอันนี้ตอนนี้รู้แล้วอาจารย์อย่าวนเนี่ย
ก็ใช่ไง กูก็เลยถามคนที่ว่าไม่ใช่กูมึงกูถึงถามมึงนี่ไงว่ามึงรอทำไม
ผมรู้แล้ว เอ้า ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยอาจารย์เป็นคนพูด
มึงรอทำไม
เอ้าก็อาจารย์เป็นคนพูดว่าเออเดี๋ยวไปบวช คดีจบก็จบโอเค
นั่นสิ ใครเป็นคนพูด
ก็รอดูกัน
ใครเป็นคนพูด
เขาก็อยากรู้บางทีเขาก็อยากรู้ว่าเอออาจารย์จะทำแบบ
ใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนพูด
ว่า พูดว่า
ที่มึงพูดเมื่อกี้นี่ไง
พูดว่าอะไรครับ
ที่มึงพูดว่าก็อาจารย์เป็นคนพูดไว้กูเลยถามว่าใครเป็นคนพูด
ก็อาจารย์ไง
ใช่กูพูดเกี่ยวอะไรกับมึง
คืออาจารย์พูดไว้ คืออาจารย์จะพูดประมาณว่า อาจารย์จะพูดอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวกับผม
ถูก
ถูกไหม
นั่นน่ะสิ
อ่าถูก โอเคก็คือ อย่างนี้อาจารย์พูดอะไรมาก็คือว่าไม่ต้องตั้งความหวังว่าอาจารย์จะทำถูกไหมถ้าอาจารย์พูดแบบเนี้ย
ถูกต้อง กูสอนมึงตลอดเวลาอย่าคาดหวังถ้ามึงคาดหวังมึงจะผิดหวัง
โอเคโอเคผมเข้าใจละ โอเคเข้าใจละ
กูสอนธรรมะว่าอย่ายึดตัวบุคคลให้ยึดที่พระธรรมมึงกลับยึดตัวบุคคล
อาจารย์ไม่ไปรายการนะครับเห็นบอก4 โมงจะไป
อ๋อถ้าวันหนึ่ง กูตายแล้วกูไม่ได้บวชแปลว่ากูผิดคำพูด ใช่ไหม
เอ้าก็อาจารย์เป็นคนพูดไว้แล้วมันไม่ตรง
ก็นี่ไงถ้ากูตาย
อาจารย์ก็ผิดคำพูดไปะล่ะก็เรียกว่าผิดคำพูดไหมก็ผิดไง
แล้วกูไม่ได้บวชแปลว่ากูผิดคำพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคนละเรื่องอันนี้คนละเรื่องนะอาจารย์
อ้าว แล้วถ้ากูมีคดีแล้วกูยังไม่ได้บวชเท่ากับกูผิดคำพูดไหม เอาตอบสิ
ก็ไม่ผิดไม่ได้ผิดผมไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็ผมบอกอาจารย์ผิดเหรอ
อ้าวแล้วตอนนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้กูผิดคำพูดหรือยัง
ไม่ใช่อาจารย์โดนฟ้องเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้กูผิดคำพูดหรือยัง
หนี้หมด ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์คือว่า
กูผิดคำพูดหรือยังตอนนี้เดี๋ยวนี้ผิดคำพูดหรือยัง
โดนฟ้องกับไอ้หนี้หมดเนี่ย ก็อาจารย์บอกไม่ต้องคาดหวัง
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันกูผิดคำพูดหรือยัง
ผิด
ผิดยังไง
เอ้าผิดสิก็อาจารย์ทำให้เหมือนที่อาจารย์พูด
อะไร
อย่างเช่นอ่ะอาจารย์บอกอย่าไปสาแนเรื่องชาวบ้านเขาอ่ะเนี่ยอาจารย์ไปสาแนจนอาจารย์โดนฟ้องเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ทำอาจารย์ก็ผิดคำพูดไหม
กูสารแหน่เรื่องชาวบ้านตรงไหน กูพูดตามธรรมไม่ใช่สารแหน่เรื่องชาวบ้าน
เอ้า ก็อาจารย์เป็นคนพูดเองว่าสาแน
เรื่องที่วิพากษ์ฟังเรื่องที่กูพูด เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนและเกี่ยวกับศาสนาพุทธ สำนักพุทธเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ กูเป็นคนพุทธกูมีสิทธิ์พูดไม่ใช่สารแหน่เรื่องชาวบ้าน เรื่องที่กูพูดแต่เรื่องบวชเป็นเรื่องของใคร
เรื่องของอาจารย์ไง
มึงสารแหน่เรื่องชาวบ้านมึงสารแหน่เรื่องกู
เอ้าก็อาจารย์ยังสาแนเลย
มึงไม่เข้าใจกูพูดว่าอะไรเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่อาจารย์ก็
กูบอกว่าสำนัก
เห็นเวลามีข่าวอาจารย์ก็พูดเหมือนกันแล้วอาจารย์บอก
มหาเถรสมาคม
สอนคนอื่น
มีผลโดยตรงกับศาส
ว่าอย่าสาแนอาจารย์ดังอาจารย์สาแนได้ว่างั้น
มึงไม่ได้เข้าใจ ที่กูพูดเหรอกูบอกว่ามหาเถรสมาคม
ไม่ใช่อาจารย์ คืออาจารย์เนี่ยกำลังทำเหมือนกับว่า
มีผลตรงกับศาสนาพุทธ เอาอย่างนี้มึงฟังกูนะกูมีผลอะไรกับชีวิตมึงไม่มี
ไม่มี
มหาเถรสมาคมมีผลอะไรกับชีวิตกู มีผลอะไรกับชาวพุทธมี ชาวพุทธทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์มหาเถรสมาคมได้เพราะเป็นอำนาจสูงสุดของพุทธศาสนาในประเทศไทยทำไมจะพูดถึงไม่ได้
ก็อาจารย์ไม่ได้ทำอาจารย์จะไปกลัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่คือถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำความผิดอ่ะคือศาลท่านน่ะ คือไม่มั่วอยู่แล้วเข้าใจไหม
ถูกต้องไง
เออ
แล้วมันถึงศาลหรือยังล่ะถึงหรือยัง
แล้วอาจารย์จะกลัวอะไรอ่ะ เอาอาจารย์บอกโดนฟ้องแล้วยังไม่ถึงอีกเหรอ
เอาแล้วตัดสินหรือยังล่ะ
อ้าวก็ถึงศาลแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องตัดสินเนี่ย ก็ต้องรอสืบรออะไรกัน
ก็ใช่ไงแล้วมึงบอกกูสารแหน่เรื่องใคร
ใช่ไง ไม่ใช่ก็อาจารย์บอกว่า มันก็หลายครั้งอาจารย์บอกอย่าสาแนนะเรื่องชาวบ้านเนี่ยแต่คืออาจารย์ก็พูดนะ
กูสารแหน่เรื่องใครพูดมาสิ
มันก็หลายเรื่อง
เรื่องเช่น
ที่อาจารย์พูดอ่ะ
อะไร
ไม่ใช่ผมถามก่อนผมถามว่าอาจารย์ไม่ไปรายการนะ
อะไรเรื่องมึงพูดกับกูเรื่องนี้ก่อนเรื่องอะไรที่กูสารแหน่เรื่องชาวบ้าน
ก็เนี่ยที่อาจารย์โดนฟ้องเนี่ยอยู่ดีเขาจะมาฟ้องอาจารย์ได้ไง
มึงก็ ตรรกะมึงโคตรป่วยเลยกูจะบอกให้
ถ้ามันไม่มีมูลไม่ใช่ถ้ามันไม่มีมูลเนี่ยอยู่ดีไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่นะไม่ป่วยนะไม่ป่วยไม่ป่วยเพราะว่า
ตรรกะมึงป่วย มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐ มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลไหม
อย่างตำรวจเนี่ยถ้ามันไม่มีมูลเขาไม่
มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลไหม
อยู่ดีเขาจะมาตั้งข้อหาอาจารย์ไม่ได้นะ
มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลไหม
ไม่ได้นะอาจารย์
มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลไหม
เอ้าทำไมอ่ะมีสิทธิ์
มึงมีสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลไหม
มีสิทธิ์
เพราะมึงเป็นประชาชนกูมีสิทธิ์พูดถึงมหาเถรสมาคมไหม ตอบ
มีสิทธิ์
อ้าวแล้วมึงบอกกูสารแหนได้ยังไงในเมื่อกูมีสิทธิ์
อ้าวอาจารย์ คือความหมายเนี่ยคำพูดเนี่ยมันแค่เปลี่ยนคำพูดนะ คือมีสิทธิ์พูดก็คือว่าสารแหน่มันก็คือความหมายคล้ายๆกันคืออาจารย์ไปพูดเรื่องของเขาหรือเปล่าเขาถึงฟ้องอาจารย์มันก็คือความหมายคล้ายๆกันคือสารแหน่ที่หมายถึงคำที่อาจารย์ใช้
มึง ฟังนะ ฟัง ฟังฟัง ฟัง มึงจะฟังไหมถ้ามึงไม่ฟังกูอีกทีกูจะมึงลง
โอ้
ฟังนะ
ผมฟังทุกช็อต เอา
ฟังแต่มึงเถียงตลอดเลย
เสียงแหบอาจารย์ใจ
เวลาที่เราใช้คำว่าสิทธิ์ เช่นกูมีสิทธิ์ในบ้านของกูกูจะทุบจะทำตรงไหนก็ได้นั่นเรียกว่าสิทธิ์ นี่คือสิทธิ์ที่มึงพึงมี
อ่า
แต่คำว่าสารแหน
ครับแล้วไงต่อครับ
คือมึงไม่มีสิทธิ์ แต่มึงอยากจะมีสิทธิ์เช่นมึงไม่มีสิทธิ์ในบ้านกูแต่มึงเดินมาบอกทุบอันนี้เลยเลื่อนนี้เลยทำอันนี้เลยนี่เรียกว่าไม่มีสิทธิ์นี่เรียกว่าสารแหน
อ่า
คำถามที่กูย้อนกลับไปถามมึง ถ้ากูไม่บวชสมมุติ มึงมีสิทธิ์อะไรกับการบวชหรือไม่บวชของกู ตอบ
มีสิทธิ์ดิเพราะว่าอาจารย์น่ะมานั่งเหมือนกับว่าให้คำสัญญาในไลฟ์สดเนี่ยให้คนอื่นดู
สัญญาใคร
ถ้าอาจารย์พูดกับตัวเองในกระจกอะมันไม่มีใครมายุ่งกับอาจารย์หรอก
กูสัญญาใคร มึงเหรอ
อ้าว
กูไม่รู้จักมึงมึงคือใคร
อาจารย์ก็สัญญากับเขาเนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ยกับ
ใคร
คนที่เข้ามาดูใครก็แล้วแต่
ใครก็แล้วแต่ไม่ได้จะสัญญาต้องมีตัวตนไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
คืออาจารย์พูดแบบเนี้ยคืออาจารย์เนี่ยเขาถึงบอกว่าอาจารย์ไม่เหมือนเดิมไงเพราะว่าเป้าหมายของอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
กูเปลี่ยนตอนไหน
เอ้า
เป้าหมายกูเปลี่ยนตอนไหนนี่ไงมึงบอกกูเป้าหมายเปลี่ยนแต่กูพูดกับมึงมามึงยังตอบอะไรไม่ได้กูสักอย่าง
ก็นี่ก็อย่างที่อาจารย์ไลฟ์ขายของไงอาจารย์เคยพูดนะเคยพูดนะ มันมีทุกอย่างนะเวลาที่อาจารย์พูดอะไรออกมาเนี่ย
แล้วที่กูพูดมีอะไรขัดแย้งกับความจริง
คืออาจารย์เคยพูดนะ ฉันเนี่ย จะขายของเท่านี้พอเอาแค่เท่านี้ จะไม่มากกว่านี้เอาแค่พออยู่พอกินเอาแค่ใช้หนี้
แล้วทุกวันนี้กูพออยู่พอกินไหม ตอบสิ มึงรู้เหรอ
ไม่พอครับ
ว่ากูเหลือเฟือหรือว่าพอเหลือพอกิน หรือไม่พอเหลือพอกิน
ไม่พอครับ
อ้าวถ้าไม่พอเหลือพอกินแล้วมึงให้กูหยุดได้ยังไง อ๋อแปลว่าถ้ากูขายของดีแล้วกูต้องหยุดขายกลับมานั่งไม่มีรายได้ปล่อยให้เงินหมด
ก็อาจารย์ทำอยู่เนี่ยผมเลยบอกว่าไม่พอ
ความหมายมึงคือพูดแบบนี้ มึงจะบอกกูไม่รู้จักพอ ใครบ้างล่ะจะพอได้เงินมันออกทุกวันแต่รายได้ไม่มี กูเลยต้องขายของทุกวัน
รายได้ไม่มีได้ไงอาจารย์ขายของทุกวัน
กูไม่ได้พูดรายได้ไม่มีกูบอกว่าให้กูนั่งอยู่บ้านเฉยๆ
เอาก็อาจารย์พูดเมื่อกี้
แล้วหยุดขายของเหรอก็ในเมื่อมึงบอกว่ากูไม่รู้จักพอ
โอเคครับอาจารย์ไปรายการเถอะว่าผมก็แค่อยากรู้ว่าถ้าอาจารย์คดีจบแล้วอาจารย์จะบวชไหมแค่นี้เอง ผมแค่อยากรู้แค่นี้
แต่มึงไม่แค่นี้นะมึงไปเรื่อยเลยมึงไปจะขายของแค่นี้
อ้าวก็อาจารย์พูดมาผม
มึงไม่ได้จบแค่บวชนะมึงไปเรื่อยเลยไหนมึงบอกแค่บวชไม่แค่บวชนะจ๊ะ
ก็คุยกับอาจารย์ไง ก็อาจารย์เป็นคนพูดผมก็ตอบกับอาจารย์ถ้าไม่ให้อาจารย์พูดมาให้ผมไม่ตอบเมิน ก็อาจารย์เป็นคนถามผมก็ตอบอาจารย์ถามผมก็ตอบ
เนี่ยมึงอะคือตัวแทนหมู่บ้าน หมู่บ้านของคนที่คิดว่ากูเปลี่ยนแต่ความเป็นจริงคนที่เปลี่ยนคือมึง แต่ความเป็นจริงเอาแต่ความเป็นจริงนะ
ไม่ใช่
มึงไม่ได้เปลี่ยน
คือผม
ความเป็นจริงมึงไม่เคยติดตามกู
อาจไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนก็ผมก็แค่อยากรู้
มึงฟังนะ มึงเป็นคนพูดเองตั้งแต่ต้น ว่ามึงแค่ผ่านมาเจอ ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้าง คนประเภทนี้
ก็อาจารย์ดังไงพอมันดังแล้วมันก็ขึ้นมาแบบ
ไม่มีทางรู้ ง่ายๆมึงไม่รู้ความ
คือ มันคำพูดที่อาจารย์พูดเนี่ยมันก็
มึงไม่รู้ทั้งหมด
แบบว่าผ่านมา ผมเลื่อนผ่านผมก็ฟัง
มึงรู้เป็นช็อตๆที่เขาตัดไป
เออเออเว้ยอาจารย์ อาจารย์แน่นอนเว้ย
ฟัง
อาจารย์
มึงไม่ต้องพูด
แม่สุดยอดเว้ย
ไม่ต้องพูดกูจะพูดให้มึงฟัง
โอเคครับครับ
มึงดูกูแค่ฉวย มึงดูกูแค่คลิปวิดีโอตัด FC กูจริงๆที่เขาติดตามกูถึงทุกวันนี้ซื้อของกูช่วยเหลือกูติดตามกูฟังคำสอนกูจนหมดหนี้หมดสิน ชีวิตเปลี่ยนแปลงขึ้น จากร้ายกลายเป็นดีหลายอย่าง เขาดูกูเกือบจะทั้งวัน ดูคลิปเต็มไม่ใช่ดูคลิปตัด คนประเภทพวกมึงดูคลิปตัดเขาตัดเป็นกระแสมึงก็ดู เขาตัดแค่นี้ดูไม่เต็มมึงก็บอกว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่มึงไม่เห็นคำอธิบายกูด้วยซ้ำกูพูดชั่วโมงหนึ่งมึงฟังคลิปแค่2 นาที แต่มึงบอกกลับเป็น FC กู มึงกลับบอกว่ากูเปลี่ยนไป
ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็น FC อาจารย์ผมบอกว่าผมดูอาจารย์แต่ดูไม่บ่อย
ทั้งที่มึงไม่รู้จักไม่ต้องพูด ทั้ง ที่ ไม่ต้องพูด
ครับ
ทั้งที่มึงเนี่ย
ครับครับ
ดูกูแค่ฉาบฉวย กูอธิบายเป้าหมายในชีวิตกูละเอียดมาก แต่มึงฟังแค่ตัดต่อ มึงฟังอันแค่ตัดต่อ แล้วมึงบอกว่ากูว่าอย่างนั้นกูว่าอย่างนี้แต่มึงไม่ฟังคำอธิบายชั่วโมงหนึ่งที่กูพูด ว่ากูจะทำสถานปฏิบัติธรรมกูจะต้องมีที่วิเวกหลีกเล้นกูจะไปบวชต้องเตรียมที่เตรียมทางรอไว้ มึงกลับไม่ไปดูตรงนั้นเลย มึงดูแค่ว่าเดี๋ยวจะไปบวช เดี๋ยวหมดหนี้จะไปบวชยังอัตภาพในปัจจุบัน แต่มึงไม่รู้เลยว่าอัตภาพในปัจจุบันของกูมีอะไรบ้าง อัตภาพในปัจจุบันกูมีเต็มไปหมด คำว่าพอพอของกูมึงไม่เคยฟังด้วยว่าคำว่าพอคืออะไร ไม่ฟังเลย นี่ไงมึงมันผ่านมาแล้วผ่านไปซะ
และคำว่าพอคืออะไรครับอาจารย์
กูไม่ได้บอกมึงคนเดียวนะอย่าพูด
ผมไม่รู้อาจารย์ก็บอกผมเอาบุญหน่อย
ไม่ต้องพูด ถ้าพูดอีกกลัวมึงลง
เอา
สุดท้ายแล้วกูฝากถึงกลุ่มคนอย่างพวกมึง
เอาโอเคเอา ผมฟังผมฟัง
ที่ติดตามกูแบบฉาบฉวย ไม่รู้จักตัวตนกูจริงๆด้วยซ้ำ ออกจากชีวิตกูไปซะ กูไม่เคยขอให้พวกมึงมานั่งเฝ้ากู กูไม่เคยขอให้พวกมึงมาติดตามชีวิตกู กูสอนกูปฏิบัติตามธรรมทุกอย่าง ไม่มีอะไรตำหนิติต้องได้ แต่มึงตำหนิได้ไหมได้ถ้ากูผิด แต่คำถามที่กูถามทุกคนกูทำอะไรชั่วกูทำอะไรเลวกูทำอะไรผิด ไม่มีใครตอบอะไรกูได้เลย มีแต่บอกว่าก็อาจารย์พูดไว้ไม่ทำก็อาจารย์พูดแล้วไม่เป็นไปตามคำพูด นี่เรียกว่าชั่วเหรอนี่เรียกว่าเลวเหรอนี่เรียกว่าทำให้ชิบหายกับคนในสังคมเหรอ ทำให้คนในสังคมแตกแยกเหรอ นี่คือสิ่งที่กูตั้งคำถาม กูทำใครชิบหายกูทำใครวิบัติกูไม่บวชสมมุติถ้ากูไม่บวช กูทำให้ใครล่มจมกูทำให้ใครชิบหาย กูทำให้ครอบครัวใครแตกแยก ตอบกูให้ได้ แต่กูถามมาไม่รู้กี่คนไม่เห็นมีใครตอบกูได้สักคน ดีแต่ยิงมาที่ตัวกูว่าอ้าวพูดแล้วไม่ทำถ้ากูพูดแล้วไม่ทำใครต้องรับผลตัวกูคนเดียว เกี่ยวอะไรกับใคร ถ้ากูชั่วกูรับผลกูผิดสัจจวาจากูรับผล คำถามเกี่ยวกับใคร แล้วกูประกาศไว้ตรงนี้ ใครจะติดตามกูต่อจากนี้เป็นต้นไป แล้วบอกว่าอุดหนุนน้ำพริกกู สนับสนุนกูติดตามดูกูเพราะคิดว่ากูจะไปบวช ตั้งความหวังไว้ว่ากูจะมีพระดีๆไว้กราบไว้ไหว้ มึงเลิกติดตามกูซะ แต่คำถามกูจะบวชไหมเมื่อกูเคลียร์ทุกอย่างจบคดีความจบกูบวชแน่ ตามสัจจวาจาที่กูให้ไว้กับตัวกูเอง กูให้สัจจะวาจาไม่ใช่กับพวกมึง กูบอกจะบวชเพราะกูบอกให้มึงฟังไม่ใช่ไปรักษาสัจจะวาจากับมึง กูไม่เคยรักษาสัจจะวาจาหรือให้คำสัญญากับพวกมึงกูรักษาสัจจะตัวกูเองว่ากูต้องบวช สัจจะตัวกูไม่เกี่ยวกับพวกมึงแต่กูเล่าให้มึงฟังบอกให้มึงฟังว่ากูหมดหนี้กูจะไปบวช นี่ไม่ใช่วาจาของการให้สัญญา แต่เป็นวาจาของการบอกเล่าว่าวันหนึ่งกูจะไปบวช เข้าใจให้ตรงกัน ถ้าใครคิดว่ากูผิดคำพูดกูมีคำพูดวาจาโลเลเลิกติดตามกู เลิกสนับสนุนกูไม่ต้องซื้อสินค้ากูนับจากวันนี้เป็นต้นไป กูประกาศชัดแล้วถ้าวันหนึ่งลาภสักการะกูจะหายเพราะวาจาตรงไปตรงมาของกูกูยอม ออกจากชีวิตกูไปซะเลิกสนับสนุนเลิกส่งเสริมเลิกซื้อของถือว่าวันนี้กูประกาศชัดแล้ว เลิกซื้อของกูได้เลิกสนับสนุนดูกูได้ จบแค่นี้ถือว่ากูชี้แจงชัดเจนหมดทุกอย่างแล้ว ไม่คาดหวัง
โอเคครับ
ไม่ผิดหวังจบแค่นี้
ครับผม
อนุโมทนาด้วยที่อุตส่าห์ขึ้นมา
ครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นถือว่ากูพูดทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วเข้าใจได้เป็นกุศลของมึงเองเข้าใจไม่ได้ก็รับผลจากวิบากจากการเจตนาทำชั่วของมึง ทุกคนต้นสาระ